สำหรับคลิปนี้เนี่ยติ๊กเนี่ยกำลังจะ move เพื่อไปเรียนต่อภาษาไม่ดีเลยแบบจะจะไปได้ไหมจะเรียนได้ไหมเรากำลังจะไปเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเออถ้าเราแบบเราเก่งแล้วเนี่ยเราจะไปเรียนทำไมถูกไหม สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Sukanyaya อีกแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยติ๊กจะมารีวิวเกี่ยวกับ Work and Travel เกี่ยวกับประเทศอเมริกามาโดยตลอดเลยนะคะ แต่หลังจากคลิปนี้เป็นต้นไปแล้วเนี่ยทุกๆอย่างจะพูดเกี่ยวกับประเทศออสเตรเลียทั้งหมดเลย ประมาณกลางเดือนกุมภานี้แล้วเนาะเพื่อไปเรียนต่อนะคะ ที่โรงเรียน International House ทีนี้เนี่ยก็เลยอยากจะมาแชร์เกี่ยวกับในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะแล้วก็ในเรื่องของวีซ่าผ่านยากจริงไหมอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะติ๊กติ๊กแนะนำแบบนี้คืออย่างแรกเลยลองคุยกับเอเจนซี่ก่อนเขาอ่ะจะเป็นคนที่เหมือนชำนาญอ่ะข้อมูลเขาจะแน่นกว่า และเขาก็จะอัปเดตข้อมูลกันอยู่ตลอดเวลานึกออกไหมเออเราลองคุยกับหลายๆเจ้านะคะ ถูกใจเจ้าไหนก็โอเคตกลงปรงใจกับเจ้านั้นเนาะสำหรับคอร์สที่ติ๊กลงเรียนไปนะคะ ติ๊กลงเรียนภาษาอังกฤษค่ะ หก เดือนที่เมืองเมลเบิร์นนะคะ ส่วนเอเจนซี่ที่ติ๊กใช้บริการเนี่ยก็คือ ไอ อี ซี ค่ะ ทีนี้เนี่ยติ๊กจะบอกตัวเลขคร่าวๆแล้วกันเนาะเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่าย มันคงไม่ได้แบบว่าบอกได้เป๊ะมาก เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างนะคะ เรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเงินด้วย เรื่องของโปรโมชั่นของแต่ละเอเจนซี่ด้วย ด้วยสถานการณ์ต่างๆด้วย คือติ๊กต้องบอกก่อนว่าช่วงที่ติ๊กลงสมัครเรียนไปเนี่ย ติ๊กสมัครไปตั้งแต่ช่วงกันยายนแล้ว แล้วช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยยังไม่เปิด แล้วก็เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดต่างๆนานาด้วยนะคะ มันก็เลยมีโปรโมชั่นนู่นนี่นั่นแบบให้เราเลือกหลากหลายสำหรับค่าเรียนของติ๊กเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าร้อยแปดสิบสาม บาท คือมันจะรวมพวกค่าคอร์สเรียน ค่าหนังสือเรียน แล้วก็รวมค่าประกันไปแล้วด้วย คือตอนติ๊กสมัครเนี่ยติ๊กได้โปรฟรีประกันพอดีนะคะ ก็เลยประหยัดค่าใช้จ่ายในส่วนตรงนั้นไปเนาะนอกจากค่าเรียนที่เราจ่ายไปแสนสี่แล้วเนี่ยก็จะมีค่าวีซ่าด้วยนะคะ ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย บาท ค่าตรวจสุขภาพอยู่ที่ สามพันสองร้อย ซึ่งค่าตรวจสุขภาพเนี่ยเนี่ยมันค่อนข้าง fix นะ คือเขาจะระบุมาว่าให้เราไปตรวจที่โรงพยาบาลกรุงเทพเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะมีค่าสแกนนิ้วอยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบสี่ บาท ค่าตั๋วเครื่องบินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบจุดห้า บาท ติ๊กซื้อน้ำหนักกระเป๋าเพิ่มด้วย สามสิบ โลนะคะ มันก็จะบวกราคาขึ้นไปอีก เอ่อ pocket money ติดตัวไปอีกประมาณ ห้าหมื่น บาทนะคะ ที่เอาไว้ใช้จ่ายในช่วงแรกๆเนาะ ทีนี้เนี่ยสำหรับตัวติ๊กเองเนี่ยมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมคือแก้ไข ซี โอ อี หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหกจุดสองสี่ บาท ซี โอ อี คืออะไร ซี โอ อี คือจดหมายจากทางโรงเรียนนะรองรับว่าเราเป็นนักเรียนของเขาอะไรประมาณนี้นะคะ คือตอนแรกอะต้องบอกก่อนว่าติ๊กอะลงเรียน หก เดือนไว้ที่ซิดนีย์ แต่ทีเนี้ยเพื่อนวีซ่าไม่ผ่านทำให้เพื่อนเนี่ยจะต้องยื่นวีซ่าใหม่รอบสอง และไม่สามารถยื่นที่ซิดนีย์ได้แล้วนะคะ และทีนี้เพื่อนเนี่ยก็คือวีซ่าผ่านที่เมืองเมลเบิร์น ติ๊กก็เลยโอเคย้ายตามเพื่อนไปที่เมลเบิร์นดีกว่านะคะ ถ้าสมมติณตอนนั้นเนี่ยวันที่เราตัดสินใจจะย้ายสาขาที่เรียน โรงเรียนนี้เนี่ยมันก็จะมีหลายสาขาเนาะ มีที่ซิดนีย์ด้วย มีที่เมลเบิร์นด้วย เพราะฉะนั้นการที่จะย้ายไปเมลเบิร์นอ่ะมันก็ไม่ใช่ปัญหายุ่งยากอะไร แต่มันจะมีพวกค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ถ้าค่าเรียนที่เมลเบิร์นอ่ะมันแพงกว่าที่ซิดนีย์ที่เราจ่ายไป เราจะต้องจ่ายส่วนต่างเพิ่มเติม แต่ถ้าเกิดว่ามันถูกกว่า เราจะไม่ได้ส่วนต่างคืน เราก็จะจ่ายแค่ค่า ซี โอ อี เท่านั้นนะคะ จากค่าใช้จ่ายที่ติ๊กพูดมาทั้งหมดเมื่อกี้นี้เนี่ยในเรื่องของค่าเรียน ค่าวีซ่า ค่าตั๋วเครื่องบิน ค่า Pocket Money ทั้งหมดแล้วเนี่ยรวมๆประมาณอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบสามจุดเจ็ดสี่ บาท ซึ่ง สองแสน กว่าบาทเนี่ยเนี่ยเป็นเงินจำนวนที่แบบว่าเราจะต้องจ่ายอะจ่ายออกไปจริงๆอะเออต้องแบบเกิดค่าใช้จ่ายขึ้นมา ทีนี้เนี่ยถามว่ามีแค่ สองแสนสองหมื่น เนี่ยเนี่ยมันพอไหม มันจบหรือยัง เราสามารถเดินทางไปที่ออสเตรเลียได้แล้วหรือยัง คือมันจะมีในเรื่องของ statement หลายคนเนี่ยมันเกิดการตั้งคำถามถูกไหมว่าสรุปแล้วเราจะไปออสเตรเลียเนี่ยเราต้องยื่น statement ไหม หรือบาง agent เนี่ยก็บอกว่ายื่นแค่ bank guarantee อย่างเดียว ก็ไม่สามารถฟันธงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แนะนำว่าให้คุยกับทางเอเจนซี่โดยตรงเลยดีกว่า เขาจะแนะนำได้ดีกว่า แต่จากที่เห็นเห็นมาหลายๆเอเจนซี่เนาะ เขาก็จะแนะนำให้เราอะขอ statement กับทางธนาคารด้วยเลยดีกว่า เพื่อยื่นคู่กับวีซ่าไปนะคะ มันก็อารมณ์แบบเออยื่นยื่นไปก่อนอะให้มันครบครบดีกว่า เออเอาไปเกินดีกว่าเอาไปขาดถูกไหม ทีนี้เนี่ย statement หรือ bank guarantee คือเงินที่เรามีอยู่ในบัญชีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่เราไปเรียนด้วยนะคะ อย่างติ๊กเนี่ยไปแค่ หก เดือนใช่ไหม มันก็เลยอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงหก แสนอะไรประมาณนี้เออยังพอไหวอยู่ แต่ถ้าสมมติคนที่เรียน หนึ่ง ปีขึ้นไปนะคะ ประมาณ หนึ่ง ปีเนี้ยเงินที่มันอยู่ในบัญชีอ่ะมันก็จะต้องมากขึ้นไปกว่านี้อีก ก็เกือบเท่าตัวหนึ่งอะเหตุผลที่เขาต้องขอดูเงินในบัญชีเราเนี่ยก็คือเพื่อเป็นการยืนยันเนาะว่าเราไปอยู่ที่นู่นแล้วอะเราจะมีเงินที่แบบดูแลตัวเองได้ จับจ่ายใช้สอยได้ไหวอะไรประมาณนี้นะคะ เรามาสรุปกันดีกว่าจากที่ติ๊กพูดไปที่บอกว่าตอนแรกที่ค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องจ่ายจริงๆไปเลยเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ สองแสนสองหมื่นสามพัน กว่าบาทถูกไหมบวกกับเงินที่นอนอยู่ในบัญชี เงินที่อยู่ใน statement ของเราเนี่ยของติ๊กเนี่ยก็ประมาณ สี่แสน กว่าบาท สี่แสนห้าหมื่น รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยที่ติ๊กคำนวณไว้อยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ดจุดเจ็ดสี่ บาทนะคะ เกือบ เจ็ดแสน นะคะทุกคนที่จะต้องแบบมีเงินสำรองไว้อะถ้าสมมุติว่า ลงคอร์สที่มันแบบหนึ่งปีอะไรอย่างเงี้ยเงินมันก็จะแบบ double ขึ้นไปอีกนะคะในเรื่องของค่าใช้จ่ายก็ประมาณนี้นะคะทีนี้เราจะมาพูดในเรื่องของวีซ่ากันนะคะ หลายๆคนเนี่ยค่อนข้างกังวลเนาะว่าแบบวีซ่าเนี่ยมันจะผ่านยากไหม ติ๊กก็เป็นคนหนึ่งที่แบบค่อนข้างที่แบบกังวลอย่างหนักมากเหมือนกันนะคะ ตอนที่แบบยื่นไปว่าแบบอยากจะยื่นรอบแรกให้มันผ่านไปเลยถูกปะใครๆก็อยากยื่นรอบแรกให้มันผ่านทั้งนั้นนะ เพราะว่าถ้ารอบแรกไม่ผ่านนะยื่นรอบสองก็คือเสียตังค์อีก หมื่นหก หมื่นเจ็ด แล้วก็ไม่รู้ว่ารอบสองเนี่ยมันจะผ่านด้วยไหมแต่ทีนี้เนี่ยตัวติ๊กเองเนี่ยเดี๋ยวขอเล่าโปรไฟล์พื้นฐานก่อนนะคะ ตอนที่ยื่นไปณตอนที่ติ๊กยื่นนะสถานะติ๊กตอนนั้นนะคือทำอาชีพฟรีแลนซ์นะคะ คือตอนนั้นนะเป็นฟรีแลนซ์มาประมาณหกเดือนนะคะ แล้วคือเรียนจบมาแค่แบบประมาณปีกว่าๆแบบจะสองปี แล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยก็เป็นพนักงานบริษัทเป็นพนักงานประจำมาแค่ประมาณปีกับอีกสองเดือนเท่านั้นเอง ค่อนข้างกังวลในโปรไฟล์ของตัวเองเหมือนกันว่าตอนนี้ฉันเป็นฟรีแลนซ์อยู่ แล้วฉันจะมีโอกาสผ่านไหม สถานทูตเขาจะพิจารณายังไง เออ เขาจะดูว่าแบบโปรไฟล์เราแน่นพอไหม อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือสปอนเซอร์เนี่ย ติ๊กเป็นสปอนเซอร์ตัวเอง คือไม่ได้ใช้พ่อใช้แม่ใช้ผู้ปกครองใดๆเลย คือทุกอย่างเป็นชื่อตัวเองทั้งหมด บัญชีเงินออมอะไรพวกนี้สลงสลากก็คือใช้เป็นชื่อตัวเองทั้งหมด แต่ว่ามันไม่ได้ ผิดปกติหรือผิดสังเกตอะไรอะนึกออกไหมเพราะว่าเงินที่มันมีอยู่ในบัญชีอะคือมันมีมานานแล้วเป็นเงินเก็บที่แบบ อยู่มาแบบหลายปีหลายเดือนแล้วมันไม่ได้แบบว่าเพิ่งจะมามีเงินก้อนเข้าทีละแบบแสนห้าหมื่นคือมันเป็นบัญชีจริงๆที่มันไม่ได้เมคขึ้นมานะคะก็นั่นแหละด้วยความที่แบบกังวลนู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็ได้มีการปรึกษากับทางเอเจนซี่เนาะเอเจนซี่เนี่ยก็ค่อนข้างแบบโอเคเลยนะคะแบบ ประสบการณ์เยอะแล้วก็ค่อนข้างแบบเก่งคือสิ่งสำคัญในการยื่นวีซ่าเนี่ยก็คือ จี ที อี จี ที อี คืออะไร ต้องบอกก่อนว่าวีซ่าอเมริกาเนี่ยเขาจะใช้การสัมภาษณ์เราถูกไหมแบบ face to face เนาะ แต่ถ้าเป็นที่ออสเตรเลียเนี่ยการจะตัดสินให้วีซ่าหรือไม่เนี่ยเขาจะไม่สัมภาษณ์ เขาจะอ่านเรียงความของเราก็คือ จี ที อี นั่นแหละ อี จี ที อี แล้ว อี จี ที อี เนี้ยเนี่ยมันมันคืออะไร มันเขียนอะไรลงไปในนั้นบ้าง เอเจนซี่เขาจะไกด์มาให้นะคะอันนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละเอเจนซี่เลยนะ ติ๊กว่าเขาก็จะแบบให้เราเขียนเป็นภาษาไทยเล่าประวัติส่วนตัว นู่นนี่นั่นเขาก็จะบอกเขาก็จะไกด์มานะคะว่าแบบประมาณไหนเนาะเราก็เขียนเป็นภาษาไทยนั่นแหละส่งไปให้เขาแล้วก็พี่เขาก็จะไปแปลเป็นภาษาอังกฤษให้พอเขาเอาไปแปลเสร็จเนี่ยเขาก็จะส่งกลับมาให้เราอ่านรีวิวดูว่าโอเคไหมกับสิ่งที่เขาเขียนเออเขาปรับอะไรตรงไหน ยังไงไปบ้าง โดยสิ่งที่เขาเขียนเนี่ยเขาก็ดูจากที่เราเขียนอธิบายเขาไปเนี่ยแหละเนาะ คือมันก็ต้องช่วยกันทั้งสองฝ่ายอะเนาะ ไม่ใช่แบบว่าจะไปโยนให้เอเจนซี่แบบช่วยดูแลทั้งหมดเลยเนาะ มันก็ไม่ใช่ เพราะว่าเราคือรู้ background ตัวเองดีที่สุดนะคะ คือช่วยกันอุดรอยรั่ว เรียกอย่างนี้ดีกว่าเนาะ ว่าแบบตรงไหนที่แบบทางสถานทูตจะจะเอ๊ะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นเนี่ยก็เป็น process ของการยื่นวีซ่า และทีนี้เนี่ยต้องบอกว่า วีซ่าของของติ๊กเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างที่จะไวอยู่ในระดับหนึ่งนะ ซึ่งใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยไม่นับไม่นับเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ในตอนนั้นนะ แค่แบบ เก้า วันทำการเท่านั้นทุกคนก็คือวีซ่าผ่านจ้า โอเคคือแบบดีใจมากเอเจนซี่ทักมาแบบเออยินดีด้วยนะน้องติ๊กคือแบบ วีซ่าน้องผ่านแล้วอะไรเงี้ยเราก็แบบเออแบบโล่งอกอะเหมือนยกภูเขาออกจากอกนะคะสำหรับคนที่ถามถามว่าภาษาไม่ดีเลยแบบจะจะไปได้ไหมจะเรียนได้ไหมอะไรประมาณนี้ ก็ จริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะไม่ต้องแข็งแกร่งมาก อย่างตัวติ๊กเนี่ยก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษอะไรแบบสื่อสารได้งูงูปลาปลานะคะ มันก็แบบไม่ต้องเก่งขนาดนั้น เพราะว่าเรากำลังจะไปเรียนนี่ เรากำลังจะไปเรียนภาษาอังกฤษเพิ่ม เออ เราจะไปพัฒนาตัวเอง ถ้าเราแบบเราเก่งแล้วเนี่ย เราจะไปเรียนทำไมถูกไหม แต่ก็ต้องพอสื่อสารเอาตัวรอดได้บ้าง เพราะว่าถ้าเราแบบไม่มี skill เลยไม่รู้เรื่องอะไรเลย การใช้ชีวิตของเราจะค่อนข้างลำบากมากๆเลยนะคะ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ละกันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อุ้ย เอาใหม่ เอาใหม่